คอลลาเจนตัวนี้คือ
Mana คอลลาเจนพลัสค่ะ ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเปิดขายมาประมาณ สาม เดือน ยอดขายประมาณ
อืม
หนึ่ง ล้านชิ้นแล้ว
โอ้โห
ใช่ค่ะในเฉพาะตลาดไทย ความแตกต่างของคอลลาเจนของเราเนี่ย
อ่าฮะ
เราค่อนข้างเป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์นะคะ
นำเข้าจากญี่ปุ่น
ใช่นำเข้าเป็นเป็นสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกจากประเทศญี่ปุ่น
อ๋อบางคนก็จะใช้ปลาน้ำจืดแต่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือปลาทะเลน้ำลึกเลย
ใช่ปลาทะเลน้ำลึกจากญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วก็เวลาเราทานคอลลาเจนนะคะปกตินวัตกรรมของคอลลาเจนเนี่ยเราจะเคยได้ยินว่ามีเปปไทด์
เออ
ค่ะ
ไตรเปปไทด์แต่ตอนนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดคือ
อ่าฮะ
Di-Peptide ซึ่งมีโมเลกุลที่เล็กที่สุดเลยทำให้ดูดซึมได้ดีมากๆ คือเราไม่ต้องไปทานคอลลาเจนเป็นกำๆแล้วอะค่ะ
อืม
อ่าฮะ
เราทานนิดเดียวมันสามารถดูดซึมได้ในลำไส้เล็กเลย
อืมอืม
ไม่ต้องผ่านกระเพาะอาหาร เพราะฉะนั้นเรารู้ได้เลยว่ามันมันจะสามารถเอ่อเข้าไปซ่อมแซมคอลลาเจนในร่างกายเราได้ดีมากๆดูดซึมได้ทั้งหมด
ไอ้อย่างคอลลาเจนจากปลาอย่างเงี้ยมีกลิ่นคาวไหมคะ
ค่ะ อ่าต้องบอกเลยว่าหลายคนกลัวเรื่องกลิ่นคาวเพราะเราอยากทานคอลลาเจนก็จริง
เออ
แต่ว่ากลิ่นคาวตัวนี้จะถูกตัดออกไปหมดเลย ก็เดี๋ยวจะชงให้ดูเลย คือสามารถทานกับอะไรก็ได้เลยค่ะ แต่วันนี้มาชงให้ดูว่าเวลาทานทานกับน้ำเปล่าได้เลยนะคะ
อืม
ก็ใส่ลงไป
อืม หนึ่งช้อนเหรอคะ
หนึ่งช้อนนะคะ เวลาทานทานตอนท้องว่างค่ะ
อ๋อ
ดูนิดนึงว่าว่าคอลลาเจนที่เราทานอยู่นะคะ เป็นประเภทที่ดูดซึมได้ดีแค่ไหนนะคะ นี่มงจะคนแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวสามารถจับได้เลยว่ามันจะใสเลยแล้วสามารถทานได้เลยค่ะใช่ก็อย่าง
อืม
อืม
ที่อย่างที่เรารู้เลย พอจริงๆอะคอลลาเจนมันมีอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วแต่พอหลังอายุ
อืม
ยี่สิบ มันเสื่อมมันถอยมันถดไปเรื่อยๆ
ยี่สิบเดี๋ยวนี้ยี่สิบแล้วไม่ใช่ยี่สิบห้าเหรอลูก
ใช่ค่ะยี่สิบ ค่ะมันถอยไปเรื่อยๆในทุกๆ ปีค่ะนี่ตามเอ่อ research เลยนะคะ
ค่ะ
จนสามสิบห้าเขาจะหยุดผลิตแล้ว
อ่าใช่แบบนั้น
อืม ใช่
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเราต้องเสริมมันเข้าไปถ้าเราไม่อยากจะขาดคอลลาเจนได้ดีกว่า
เนี่ยใสแล้วเราคุยกันไม่ไม่กี่นาทีเอง
ใช่ค่ะนี่คือใสเลยก็สามารถดมได้นะคะว่ามีกลิ่นไหมอ่าค่ะ
ใสเลยอ่ะเป็นน้ำเปล่าเลย ก็คือตัวเนี้ยจริงๆสามารถใส่ผสมได้กับในอาหารอย่างใครกินกาแฟกินโกโก้กินชาเย็นก็ผสมไปได้เลยถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำตาล แล้วก็เอิ่มสามารถทานได้แบบเพียวๆแบบนี้เลยกินกับอะไรก็ได้ใช่
แปลว่าทานตอนท้องว่าง
ใช่ท้องว่างจะดูดซึมได้ดีที่สุด
อ่าฮะ
ได้ดีกว่า
เกิดว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเออเราเริ่มมีความรู้สึกของความไม่มั่นใจเรื่องผิวพรรณอ่ะอันนี้
อืม
อือฮะ
สำคัญมากๆในผู้หญิงเนาะเพราะว่าจริง
ค่ะ
ๆ ถ้าบอกว่าเออผู้หญิงที่ทำงานหนักนอนดึก ยิ่งต้องเสริมเรื่องคอลลาเจนเพราะว่าร่างกายมันผลิตได้ไม่ดีเท่า
ค่ะ
อืม
คนทั่วไปนั้นเราต้องเติมเข้าไป ที่สำคัญคือคุณพ่อทานคุณแม่ทาน คุณย่าคุณยายทานทุกคนในร่างกายทานหมดเลยค่ะ
ในครอบครัวทานหมดเลย